สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าเรื่องการจองตั๋วรถไฟแล้วตั๋วเต็มตั้งแต่นาทีแรกมาฝากทุกๆท่านนะครับ โดยได้มีผู้โพสต์ไว้ว่า รถไฟฟีเวอร์ ผู้โดยสารโวย ระบบจองตั๋วเต็มตั้งแต่นาทีแรก สงสัยใครจอง รวมถึงร้องว่าพบตั๋วผีรถไฟ ซึ่งทางทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ออกมาชี้แจงการสำรองที่นั่งล่วงหน้าว่าเป็นไปตามขั้นตอน ยืนยันไม่มีการจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าให้กับเอเย่นต์ และมีการชี้แจงเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดสำรองที่นั่งล่วงหน้าได้ 30 วัน โดยผู้ใช้บริการ 1 ท่านสามารถสำรองที่นั่งล่วงหน้าได้สูงสุด 10 ที่นั่งต่อครั้ง ซึ่งมีช่องทางการสำรองที่นั่ง 4 ช่องทางคือ ช่องทางที่ 1 ช่องทางจำหน่ายตั๋วโดยสารจำนวน 581 ช่องที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ 444 สถานี ช่องทางที่ 2 เว็บไซต์ www.dticket.railway.co.th ช่องทางที่ 3 ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าสัมพันธ์ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 1690 และช่องทางที่ 4 Mobile Application D-Ticket ซึ่งจากการตรวจสอบการสำรองที่นั่งที่เป็นประเด็นดราม่าในสื่อสังคมออนไลน์ พบว่าในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 เป็นวันเปิดให้สำรองที่นั่งล่วงหน้าในวันหยุดเทศกาลปีใหม่วันแรก ทำให้วันดังกล่าวมีผู้ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก และช่องทางการจำหน่ายตั๋วมีหลายช่องทาง จึงทำให้จำนวนที่นั่งเต็มในเวลารวดเร็ว สำหรับประเด็นการกันโควต้าให้กับเอเย่นต์ไปขายต่อให้ชาวต่างชาติมากจนเกินไปหรือไม่นั้น ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยขอเรียนว่า การรถไฟแห่งประเทศไทยไม่มีนโยบายในการกันโควต้าให้กับเอเย่นต์แต่อย่างใด และนี่ก็คือคำชี้แจงจากเพจทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยที่ได้ชี้แจงมานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นหลังจากที่ได้มีการชี้แจงออกมา ว่าความคิดเห็นจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งบางคอมเมนต์อาจมีการใช้คำที่ไม่สุภาพ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เริ่มที่ท่านแรกนะครับ ท่านแรกได้กล่าวว่า ไม่เนียน ไม่เนียน ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า เชื่อมาก เชื่อที่สุด ไม่มีอะไรจะเชื่อไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว สำหรับการแถลงนี้ เชื่อจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สาบานสิ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เข้าระบบรอก่อนเปิดจองจริงเวลา 8:30 แต่พอกดเลือกขบวนตอน 8:30 เต็มเลย เฉพาะกรอกรายละเอียดผู้โดยสารแต่ละคนใช้เวลา 5-10 วินาที ถ้าเต็มทันทีที่เปิดระบบ แสดงว่าสามารถจองได้ตั้งแต่ก่อนเปิดระบบเหรอคะ การชี้แจงด้านนโยบายของการรถไฟดูเหมือนว่าโปร่งใส แต่การปฏิบัติดูแปลกๆ อาจจะต้องให้ผู้บริหารลองเข้าระบบจองด้วยตนเองก่อน โดยไม่ต้องแจ้งใครล่วงหน้า ถึงจะเห็นข้อเท็จจริงแน่นอนค่ะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไปจองตั้งแต่ 8 โมงเช้า นายสถานีกรอกข้อมูลตอน 8:25 พอ 8:30 ปุ๊บระบบหมุนติ้วติ้ว 8:31 สรุปขึ้นว่าเต็ม 8:35 เต็มทุกขบวนรถไฟสายเหนือขากลับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พูดดูดีนะว่าไม่ล็อกตั๋วให้เอเย่นต์ เข้าระบบซื้อตั๋ว เต็มทั้งแอร์ทั้งพัดลม แต่พอขึ้นรถตู้นอนมีแต่ชาวต่างชาติ ดีนะชาวต่างชาติเข้าถึงเว็บการชำระเงิน อินเทอร์เน็ตดีกว่าคนไทย แค่ไม่มีใครเปิดโปงระบบถึงการลงข้อมูลแบบนี้ ใครไม่เชื่อตอนขึ้นรถไฟลองเดินไปดูได้รถสายใต้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จองก็จองไม่ได้ เข้าระบบตั้งแต่ 8:30 พอกดจองก็เต็ม มันคืออะไรคะ งงไปหมด ควรปรับปรุงระบบด่วนค่ะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เปิดขาย 8:30 ถึงเวลาเว็บหมุนติ้ว พอเข้าได้ 8:30 เต็มจ้า หรือเวลาเราช้ากว่าระบบ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นถัดมากล่าวว่า คือระบบห่วยแตกโคตร ตู๊ด เอ้ย ความคิดเห็นถัดมากล่าวว่า ช่วยแก้ระบบให้แจ้งว่าตั๋วหมดในวันนั้นไปเลยได้ไหม กรอกรายละเอียดเพื่อนๆแต่ละคนกว่าจะเสร็จ ระบบแจ้งเต็ม ต้องย้อนกลับไปเลือกวันใหม่ กรอกรายละเอียดใหม่ จะทำซับซ้อนทำไม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ห่วย เว็บก็ช้า โทรก็รอสายอยู่นั่นแหละ ไปดูต่างประเทศครับว่าเป็นแบบไหน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วันนี้ระบบล่ม การจัดการห่วยแตก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ระบบโคตร ตู๊ด ไม่ใช่แค่แย่นะ แต่ ตู๊ด ครับ แหกขี้ตาตื่นมาจะรีบจอง ระบบก็ล่ม ปุ๊บเดียวเต็ม อย่าง ตู๊ด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผ่านมากี่ปี ยังคงเส้นคงวานะจ๊ะ ไม่เพียงพอตลอด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จองชั้นสอง ตั๋วเต็มทุกขบวน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จะจองรถไฟขบวน 8 วันที่ 2 มกราคม 2566 เวลา 8:31 ปรากฏว่าที่นั่งเต็ม หมายความว่ายังไง ล็อกที่นั่งหรือเปล่าครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ต้องพัฒนาอีกเยอะนะเราอะ รฟท.ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ผีแน่นะ เปิด 8:30 เข้าไปที่นั่งเต็มแล้ว งงอยู่เด้อ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ห่วยแตกที่สุด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฟังแบบนี้ตลอด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พอขึ้นไปทั้งขบวนมีแต่ต่างชาติ อยากรู้ว่าเขาจองช่องทางไหน ไวมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถจะออกแล้วยังกั๊กไว้ไม่ขายเลยครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตลกมาก ใส่ข้อมูลเสร็จ เด้งออก และบอกเต็ม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คิวแรกหัวลำโพง ยังจองไม่ทัน ต้องแบ่งโควต้าที่เคาน์เตอร์กับออนไลน์ออกจากกันแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แต่มันเต็มเร็วจนน่าสงสัยนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บางตู้มีแต่ผู้ชายทั้งตู้ นี่เป็นไปได้ไหมครับ ไม่มีผู้หญิงเดินทางเลยเหรอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ซื้อเหมาแล้วไปขายต่อไง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นคนหนึ่งที่จองตั๋วผ่านเว็บไซต์ของการรถไฟ จากที่เคยใช้บริการจองตั๋วรถไฟที่นั่งชั้น 2 และรถด่วน ถ้าเป็นวันเดินทางปกติ ไม่ใช่วันหยุดยาวหรือติดเทศกาลต่างๆ จะมีที่นั่งว่างปกติคือ ไม่เต็มเร็ว และบางครั้งจองตั๋วก่อนเดินทางหรือ 2 วันก็ยังมีตั๋วว่างอยู่ ส่วนการจองในช่วงเทศกาลตั๋วจะเต็มเร็วมาก ส่วนหนึ่งเพราะว่ามีหลายช่องทางในการจองตั๋ว การที่ตั๋วในระบบเต็ม ส่วนหนึ่งอาจมีคนกดจองเยอะจริงๆ คือเข้าไปจองแล้วแต่รอการชำระเงิน ทำให้ที่นั่งที่แสดงในระบบขึ้นว่ามีการจองแล้ว หากยังไม่มีการชำระเงินภายใน 24 ชั่วโมง ระบบก็จะทำการยกเลิกการจองอัตโนมัติ ทำให้วันถัดไปมีที่นั่งเหลือบางส่วนจากการชำระเงินไม่ทัน หรือการยกเลิกการจองต่างๆ แต่ก็ทำให้คนที่สะดวกซื้อตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์ เสียโอกาสในการซื้อตั๋ว ซึ่งจะต้องแบ่งสัดส่วนการซื้อตั๋วผ่านช่องทางต่างๆให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นความเห็นสุดท้ายนะครับ โดยกล่าวว่า จะให้พูดตรงๆไหม เคยจองตั๋วจากกรุงเทพไปนครศรีธรรมราชเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นขบวน 173 มีรถนอนแอร์เตียงล่างเหลือ 1 ที่ พอจะจองปุ๊บ เจอตัดหน้าซื้อไป ทีนี้ตอนนั้นเจ้าหน้าที่สถานีพหลโยธินสงสาร เขาเลยโทรหาใครสักคนเกี่ยวกับระบบจองตั๋วให้ปล่อยที่รถนอนแอร์ขบวน 85 ให้ วันนั้นเลยได้ตั๋วแบบงงๆ แล้ววันเดินทางขึ้นไปบนรถ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ทั้งตู้เป็นชาวต่างชาติยกตู้เลย ทั้งหมดลงสุราษฎร์ธานี มีผมนั่งไปนครศรีธรรมราชคนเดียวทั้งตู้ แค่นี้แหละที่อยากจะพูด และนั่นก็เป็นความคิดเห็นจากประเด็นดราม่าเรื่องการจองตั๋วรถไฟ อะไรดีเราก็ชม อะไรไม่ดีก็ควรต้องปรับปรุง จริงๆแล้วเราอาจจะลองไปดูตัวอย่างของการจองตั๋วเครื่องบินก็ได้นะครับ ให้เห็นสถานะทั้งเครื่องไปเลย ว่าว่างกี่ที่ เหลือกี่ที่ จองแล้วจ่ายเงินทันที ชื่อและที่นั่งของผู้โดยสารที่ขึ้นไปต้องตรงกัน ผมว่าน่าจะดีนะครับ ทุกๆท่านมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ จะมีวิธีอะไรที่พอจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้บ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ